สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ใบมาช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Aldi นะคะเพื่อนมาดูนะคะบาง shelf บาง shelf นะคะ ว่างเปล่าเลยนะคะนี่ในห้างนะคะที่นี่ Aldi นะคะ ห้าง Aldi นะคะเพื่อนเนาะ shelf บาง shelf นะคะ ตรงที่ขายผักนอนเพื่อน ว่างเปล่านะคะเพื่อนเนาะเห็นปะ นี่เนาะ มีเป็นบางส่วนเองเพื่อนนะมีแต่ของบางส่วนเองเนาะเห็นปะ ว่างเปล่าเนาะโอ้ยแย่แย่แย่ที่นี่ออสเตรเลียนะคะเพื่อนเนาะ ค่อนข้างจะแย่เติบอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูช่องเนื้อนะคะ ช่องเนื้อสัตว์นะคะน้องเพื่อน ว่างเปล่านะคะ นี่เนาะ นี่เนาะช่องเนื้อสัตว์นะคะเพื่อน ช่องเนื้อสัตว์นะคะ นี่ช่องเนื้อสัตว์เนาะ ว่างเยอะเลยเพื่อนช่องเนื้อสัตว์นะคะ ว่างเยอะเลยนะ ตอนแรกจะมาซื้อไส้กรอกไม่ได้แล้วเพื่อน นี่พี่ใหม่ได้อะไรมั่งเพื่อนนี่ให้ดูนะเพื่อน ได้ไส้กรอก เยอรมันสไตล์นะคะนี่ได้อันนี้อันหนึ่งนะคะ รสชาติที่เราจะเอาไม่ได้นั่นเพื่อนได้สเต็ก สเต็กอันหนึ่งเนาะ2 ชิ้นนั่นเนี่ยเพื่อน12 เหรียญนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสเต็กเหมือนกันนะคะ5 เหรียญนะคะเพื่อนเนาะชิ้นหนึ่งนะคะ5 เหรียญเนาะซื้อ2 ชิ้นนอนเพื่อนเอาไปเก็บไว้ก่อนนะคะเพื่อน ต้นหอมนะคะ spring onion นะคะ มะเขือเทศนอนเพื่อนผักนะคะ ผักกาดแก้วนอนเพื่อน แครอทเนาะ หอมแดงนอนเพื่อน green bean นะคะ บรอกโคลีนะคะ ได้เห็ดนี่นะคะเพื่อน Swiss brown นะคะ องุ่นนอนเพื่อนแล้วก็นี่นะคะ small cucumber นะคะไว้ไปทำสลัดนะคะนี่เนาะ แล้วก็ อะไรนะกล้วยนะคะเพื่อนเนาะ เพื่อน พี่บายให้มาดูช่องกระดาษทิชชู่นะคะเพื่อนนี่ไม่มีเลยนะคะเพื่อนกระดาษทิชชู่ไม่มีขายนะคะมีแต่กระดาษ ทำครัวนะคะนี่มีแต่กระดาษใช้ทำครัวนะคะเพื่อนแต่กระดาษทิชชู่ไม่มีขายนะคะเพื่อนเห็นปะช่องทิชชู่หายหมดเลยนะคะแต่มีกระดาษทิชชู่ที่กระดาษเป็นกระดาษแบบนี้มีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกระดาษ แบบกระดาษที่ใช้ในห้องน้ำไม่มีนะคะเพื่อน ให้ดูนะ นี่ช่องนี้เคยเป็นทิชชู่หมดเลยนะเพื่อนไม่มีนะคะ อัศจรรย์พลันลั่นนะคะ นี่เนาะมีแต่กระดาษ ที่ ทำกับข้าวแล้วก็ใช้เช็ดมือเช็ดอะไรในครัวเนาะเห็นปะ ให้ดูสุดยอดเลยนะคะ นี่เนาะโอ้ยนะคะ ให้มาดูช่องเจลนะคะ ช่องที่เจลขายเครื่องเจลเครื่องอะไรที่ทำความสะอาดที่ฆ่าเจิมอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อน empty นะคะ ไม่มีของเหลือเลยนะคะเพื่อน ที่ว่าพี่ใบจะมาซื้อกระดาษทิชชู่เปียกวันนี้นะคะ ไม่มีนะคะเพื่อนไม่มีเหลือเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เนี่ยช่องนี้นะ คะ
Register 1, please.
มีแต่พวกทำยาล้างห้องน้ำธรรมดานะคะ แต่ถ้าพวกฆ่าเชื้ออะไรแบบนั้นน่ะ มันขายเกลี้ยงเลยนะคะไอ้นี่ก็พวกทำเช็ดกระจกธรรมดาโน่นเพื่อน เนี่ยทำความสะอาดธรรมดาเนาะ พวกทำความสะอาดธรรมดามันก็จะเหลือนะคะเพื่อน นี่เนาะทำความสะอาดพื้นธรรมดาเนาะมันเหลือ
Register 1, please.
แต่อย่างอื่นที่ว่าฆ่าเชื้อพวกเจลอะไรไม่มีเลยเพื่อน ให้ดูนะคะ ให้ดูนะ empty นะคะเนนปะ นี่เนาะ ตรงที่สำคัญสำคัญ เกลี้ยงตับเกลี้ยงตับเลยนะคะเพื่อนเห็นปะ นี่เนาะ เห็นปะ โอ้ยนะคะตุนกันจริงๆเลยเพื่อน คนเขาก็ตุน เรา ก็
Register 1, please.
ต้องซื้อมั่งนะคะเพื่อนเนาะ น้ำยาล้างจานนะคะ นอนเพื่อนซื้อไปนะคะ นี่มาดูช่องขนมปังนะคะเพื่อน ป๊าดนะคะ เหมือนโลกนี้จะ finish แล้วนะคะ เหมือนโลกนี้มันจะดับแล้วนั่นเพื่อน ไม่มีขนมปังเหลือเลยเพื่อน พี่ไปจะมาซื้อขนมปังนะคะ อุ้ยมีอยู่ซุกอยู่ข้างในนี่ดูก่อนนะคะ ตัวเนี้ยขนมปังอันนี้เราไม่กินอันนี้ด้วยนะแต่อันนี้มันทำพวก แซนด์วิชนะคะลายฟลายนะคะ จะเอาไม่แกนนะคะ ขนมปังก็ไม่มีเหลือเลยพี่น้องนะคะ ดู ป๊าดนะคะ ค่ะ อยู่มุมโน้นมันมีแต่พวก ขนมแห้งนะไม่เกี่ยวไม่ใช่พวกขนมปังโน้นเพื่อนเนาะ ป๊าดติโทนะคะ นี่นะคะเพื่อนให้มาดูช่องเอเชียนะคะ ช่องเอเชียนนะคะ ดูนี่นะคะ ช่องว่างเปล่านะคะพาสต้าจะเอานั้นไม่มีนะคะพาสต้าที่พี่ใบอยากได้ไม่มีนะคะ มีแต่เส้นอื่นนอนเพื่อนเนาะ อันนี้มาเจอข้าวหอมมะลินะคะ พี่ใบเอาไป 2-3 ถุงนะคะ เมื่อกี้นะหยิบไปแล้วนะคะ3 ถุงเนาะเพราะว่า มันมีข้าวที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เยอะเกินนะคะ เอาไป3 ถุงนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะเนาะ jasmine rice นะคะ นี่เนาะพี่ใบได้เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนดูช่องเนี่ย พวกซอสเซิร์สอะไรไม่ค่อยมีนั่นเพื่อนเห็นปะ ว่างมากนี่เห็นป่ะได้เนี่ย ข้าว3ถุงนะคะ ได้แต่กระดาษนี่นะกระดาษทำครัวนอนเพื่อน แต่ ไอกระดาษทิชชู่ไม่มีขายนะนี่กระดาษที่จะใส่ของเข้าตู้เย็นก็ไม่เหลือนะมีแต่กระดาษใส่แซนด์วิชนะก็เอากระดาษแบบนี้ไปแก้ขัดก่อนเพื่อน จริงๆอ่ะ ของที่เราจะใส่เข้าช่องฟิตมันเป็นอีกถุงแบบอีกอย่างหนึ่งนะแต่ทีนี้มันไม่มีเราก็ใช้ ไอ้ sandwich bag นี่ก็ได้นะคะแก้ขัดนะคะเพื่อนเนาะ ดูพี่ใบตุนพวกอาหารกระป๋องเนาะนี่พวกเป็นแซนด์วิชทูน่านะคะ ไว้ทำแซนด์วิชนะคะนี่ก็เป็น นะคะซาดีนนะคะซาดีนนะคะพวกซาดีนต่างๆนะคะ oyster นะคะ พวกทูน่ากระป๋องเนาะอันนี้จะเอาที่ใส่ซอสมะเขือเทศไม่เหลือนอนเพื่อน ก็เอาแบบนี้ไปนะคะซาดีนตัวนี้นะคะ ของ import จากเวียดนามนะคะเพื่อนเนาะ มันไม่มีเนาะได้นมนี่2กล่องเพื่อน นมนี่นะนมในกล่องแบบนี้เก็บไว้ได้นานนานเพื่อน expire day เมื่อ วันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนนะคะ2020นะคะเพื่อนเนาะ ซื้อไป2กล่องตุนไว้ก่อนนะคะเพื่อน2กล่องเนาะแต่เราปกติพี่ใบชอบกินนมสดแบบนี้เพื่อน ที่นมสดแบบนี้พวกเรากินแบบนี้นั่นเพื่อนแต่ว่า เราซื้อแบบนี้ไปตุนไว้แก้ขัดเฉยๆนั่นเพื่อนไอเนี่ยมันอยู่ในกล่องกระดาษมันไม่ต้องแช่เย็นเพื่อน นี่เนาะก็ตุนไว้หลายอย่างนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจดีๆตลอดมานะคะถ้าเกิด มีโอกาสดีๆก็จะพามาถ่ายทำบรรยากาศดีๆให้ดูนะคะเห็นบอนะคะ เห็นบอจะเอาซอสมะเขือเทศไม่มีเลยนะคะซอสมะเขือเทศกระป๋องนอนเพื่อน เนินมาว่างเปล่านะคะ นี่ห้างใหญ่นะเอาดีนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ